คุณรู้หรือไม่ มหาเศรษฐีที่ทิ้งพ่อแม่คือคนที่ล้มเหลวที่สุด แม้จะมีเงินล้นฟ้าก็ตาม ในโลกที่ทุกคนกำลังวิ่งไล่ล่าความมั่งคั่ง มีคำกล่าวหนึ่งที่เขย่าหัวใจคนรวยทั่วโลกมานักต่อนัก นั่นคือ มหาเศรษฐีที่ทิ้งพ่อแม่ คือคนที่ล้มเหลวที่สุด แม้จะมีเงินล้นฟ้าก็ตาม นี่ไม่ใช่แค่คำสอนเรื่องศีลธรรมแบบเดิมๆครับ แต่มันคือความจริงที่ได้รับการยืนยันจากงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดในโลกของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ในวันที่คุณประสบความสำเร็จสูงสุด มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู และมีสมุดบัญชีที่มีเลขศูนย์กี่ตัวก็ได้ แต่ในบ้านหลังนั้นกลับไม่มีคนเดียวที่รักคุณที่สุดในวันที่คุณไม่มีอะไรเลย ความรวยนั้นจะมีค่าอะไร วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกความลับของกำไรชีวิตที่เงินซื้อไม่ได้ และทำไมการกตัญญูถึงเป็นสินทรัพย์ล้ำค่าที่มหาเศรษฐีตัวจริงต้องมีติดตัวไว้ตลอดเวลา เตรียมใจให้พร้อมครับ เพราะ 13 นาทีต่อจากนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองความสำเร็จไปตลอดกาล เรามาเริ่มจากความจริงที่โลกการเงินไม่เคยบอกคุณครับ มนุษย์เราถูกสอนให้สะสมทุนทางวัตถุ financial capital แต่เรากลับลืมทุนทางอารมณ์ emotional capital ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวคือ มหาเศรษฐีหลายคนต้องทนทุกข์กับโรคซึมเศร้าและความเหงาอย่างรุนแรง เพราะในระหว่างทางที่เขาปีนขึ้นไปสู่ยอดเขาแห่งความสำเร็จ เขาได้ทำลายสะพานที่เชื่อมเขากับรากเหง้าของตัวเองทิ้งไป โดยเฉพาะพ่อแม่ที่ลำบากมาด้วยกัน งานวิจัย Harvard Study of Adult Development ที่ติดตามชีวิตคนยาวนานกว่า 80 ปีสรุปไว้อย่างชัดเจนครับว่า ความสัมพันธ์ที่ดีคือปัจจัยเดียวที่ทำให้มนุษย์มีความสุขและมีสุขภาพดีที่สุด ไม่ใช่เกียรติยศหรือเงินทอง ดังนั้น มหาเศรษฐีที่เลือกทิ้งพ่อแม่เพียงเพราะมองว่าเป็นภาระ หรือมองว่าพวกเขาไม่คู่ควรกับฐานะใหม่ คือคนที่กำลังทำลายรากฐานความสุขที่มั่นคงที่สุดของตัวเองไปอย่างน่าเสียดายครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมมหาเศรษฐีที่สร้างตัวด้วยตัวเองอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์หรืออีลอน มัสก์แม้จะมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน มักจะพูดถึงพื้นฐานครอบครัวอยู่เสมอ เพราะพ่อแม่คือนักลงทุนกลุ่มแรกในชีวิตเราครับ แม้พวกเขาจะไม่มีเงินให้เราสักบาท แต่พวกเขาลงทุนด้วยเวลา ด้วยความเชื่อมั่น และด้วยหยาดเหงื่อในวันที่โลกทั้งใบยังไม่รู้จักชื่อของคุณ การทิ้งพ่อแม่ในวันที่คุณมั่งคั่ง ในทางจิตวิทยาเรียกว่าการปฏิเสธตัวตนในอดีต identity denial ซึ่งจะสร้างปมในใจว่าคุณเก่งได้ด้วยตัวเอง 100% ปมนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ไร้ความเห็นอกเห็นใจ empathy และสุดท้ายคุณจะพบว่าไม่มีใครที่ไว้ใจได้รอบตัวคุณเลย เพราะแม้แต่คนที่ให้กำเนิดคุณยังทิ้งได้ แล้วทำไมคนอื่นจะไม่ทิ้งคุณละ่ะ นี่คือความล้มเหลวในการบริหารความเชื่อถือครับ ซึ่งเป็นต้นทุนที่สำคัญที่สุดในโลกธุรกิจครับ มีเรื่องจริงของมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้อย่างน่าสนใจครับ เขาบอกว่าวันที่เขามีความสุขที่สุด ไม่ใช่ตอนเข้าตลาดหุ้นวันแรกครับ แต่คือตอนที่เขาได้พาแม่ไปนั่งในร้านอาหารธรรมดามื้อแรกที่เขาเป็นคนจ่าย เพราะนั่นคือการปิดยอดหนี้ทางใจที่ค้างคามาตลอด การกตัญญูไม่ใช่การจ่ายเงินเดือนให้พ่อแม่เยอะๆแล้วจบไปครับ แต่มันคือการให้ความสำคัญ presence มหาเศรษฐีที่ล้มเหลวคือคนที่ส่งเงินให้พ่อแม่ แต่ไม่เคยส่งตัวเองกลับไปหาเลย ในยุคปี 2026 นี้ที่เรามีเทคโนโลยีสื่อสารทุกอย่าง แต่ความเหงาของคนสูงอายุกำลังพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ ข้อมูลจริงพบว่า พ่อแม่ที่ถูกทิ้งจะมีสภาวะสมองเสื่อมและร่างกายทรุดโทรมเร็วกว่าปกติถึง 3 เท่า เมื่อขาดการปฏิสัมพันธ์กับลูกหลาน คุณอาจจะมีเงินจ้างพยาบาลระดับโลก แต่เงินนั้นซื้อแววตาที่ภูมิใจในตัวคุณกลับมาไม่ได้ครับ ทีนี้มาดูในมุมของพลังความสำเร็จกันบ้างครับ หลายคนเชื่อเรื่องบารมี ในทุกวัฒนธรรมทั่วโลกมีหลักการคล้ายกันว่า พลังงานจากความกตัญญูคือแรงผลักดันที่ทำให้ใจเราเบาและมีความสุข เมื่อใจเราเป็นสุข สมองจะหลั่งสารโดพามีนและเซโรโทนินที่ช่วยให้เราตัดสินใจทางธุรกิจได้เฉียบคมขึ้น การทิ้งพ่อแม่คือการสร้างพลังลบและความรู้สึกผิดในระดับจิตใต้สำนึก ซึ่งมันจะคอยฉุดรั้งความคิดสร้างสรรค์ของคุณอยู่ตลอดเวลา มหาเศรษฐีที่ล้มเหลวที่สุด คือคนที่ต้องใช้เงินทั้งชีวิตไปกับการหาหมอเพื่อรักษาอาการใจสลายของตัวเอง เพราะรู้ตัวในวันที่สายเกินไปแล้วว่า สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดได้หลุดลอยไปและไม่มีวันเรียกกลับคืนมาได้ครับ บทสรุปของเรื่องราว 13 นาทีนี้คือ ความสำเร็จที่แท้จริงต้องมีพยานครับ ถ้ามหาเศรษฐีคือคนที่รวยที่สุดในโลก แต่พ่อแม่กลับเป็นคนที่ยากจนที่สุดในความรัก คุณจะเรียกคนนั้นว่าผู้ชนะได้อย่างไร การไม่ทิ้งพ่อแม่ไม่ได้หมายถึงการทำเพื่อพวกเขาอย่างเดียวครับ แต่มันคือการรักษาความเป็นมนุษย์ในตัวคุณเอง เอาไว้ท่ามกลางกระแสเงินตราที่พร้อมจะกลืนกินคุณได้ทุกเมื่อ ความจริงที่ว่ามหาเศรษฐีที่กตัญญูจะเป็นคนที่มั่งคั่งอย่างยั่งยืนกว่า เพราะเขามีฐานที่มั่นทางใจที่ไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจไหนมาทำลายคุณได้ ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากจะฝากคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณไว้ข้อหนึ่งครับ ถ้าวันนี้คุณต้องเลือกระหว่างสมุดบัญชีที่มีเงินพันล้าน กับอ้อมกอดของพ่อแม่ที่ชื่นชมในความดีของคุณ คุณจะเลือกอะไร อย่ารอให้ถึงวันที่คุณมีทุกอย่าง ยกเว้นโอกาสที่จะได้กตัญญูครับ จงเป็นมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จทั้งในสมุดบัญชีและในหัวใจ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะครับ ขอบคุณที่ร่วมสำรวจคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตไปกับผมในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในวันที่พวกเราทุกคนมั่งคั่งทั้งเงินทองและหัวใจ ขอบคุณครับ